ผมวิรุธทองคำเลขที่เจ็ดห้องสามทับสิบวันนี้จะมาสัมภาษณ์งานในแนวเรื่องอาชีพที่สนใจนะครับสำหรับอาชีพที่ผมสนใจคืออาชีพทนายและวันนี้เราอยู่กับทนายรุ่งนิรันดร์ดาบศรีพายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสำหรับคำถามแรกนะครับเอ่อ หน้าที่กับสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องขอตอบว่าอ่าเกี่ยวกับหน้าที่ของของทุกคนทุกอาชีพนะจะเหมือนกันนะครับเรื่องของอ่าความรับผิดชอบต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมในการทำงานนะอ่าเริ่มจากอ่าสิ่งแวดล้อมในสำนักงานนะครับในเรื่องของอาคารสถานที่ความปลอดภัยต่างๆก็ต้องอ่ามีความรับผิดชอบในฐานะเป็นอ่า พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ในสำนักงานนะครับอ่าถ้าเป็นความหมายทั่วไปก็คือการทำงานของทนายความเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอ่าสถานที่ต่างๆอย่างเช่นศาลอ่าสถานีตำรวจโรงพยาบาลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอ่าหน้าที่ของทนายความก็ต้องให้ความ อ่าร่วมมืออ่ามีคุณธรรมมีจรรยาบรรณเกี่ยวกับการอ่าเคารพสถานที่นั้นๆนะครับก็มีความสำคัญนะครับทุกบริบทนะครับครับ
ครับ และสำหรับคำถามต่อไปนะครับคุณสมบัติของการเป็นทนายมีอะไรบ้างครับ
อ่าคุณสมบัติเบื้องต้นเลยนะครับ อ่าถ้าเป็นทางระเบียบของสภาทนายความก็คืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็จบอ่าการศึกษาทางด้านนิติศาสตร์นะครับอ่าและหลังจากนั้นเนี่ยอ่าเราก็อ่าเข้าหลักสูตรการอบรมนะครับแล้วก็การอ่าสอบทางทฤษฎีทางปฏิบัติประมาณหนึ่งปีนะครับเป็นเป็น อ่าคุณสมบัติทั่วไปส่วนคุณสมบัติที่ ที่พึงมีก็คือว่าทนายความเนี่ย ตัวบุคคลจะต้องดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็ไม่กระทำตนที่ ขาดความไว้วางใจจากเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์สุจริตอันนี้เป็นที่ตั้งนะครับซึ่งถ้าทนายความมีคุณธรรมมีจริยธรรมแล้วเนี่ยคุณธรรมด้านอื่นก็จะตามมานะครับซึ่งตรงนี้สำคัญความซื่อสัตย์สุจริตต่อลูกความนะครับให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายแบบตรงไปตรงมานะครับไม่หวังผลประโยชน์ ทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะครับช่วยเหลือสังคมนะครับ ครับ
ครับและสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับ เอ่อคุณอาคิดว่าคุณค่าของอาชีพทนายนี้มีการ มีส่วนช่วยในการพัฒนาสังคมอย่างไรครับ
อันนี้สำคัญเหมือนกันครับท่านครับเพราะว่าสังคมเราเนี่ยหาก ไม่มีผู้ที่ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายหรือว่าสร้างสรรค์สังคมให้อยู่ด้วยความสงบสุขเนี่ย มันก็จะเกิดกรณีคนที่มี อำนาจมีบารมีมีเงินทองมากเนี่ยเอาเปรียบคนยากคนจนหรือคนทั่วไปเนี่ยที่เข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมทนายความนี่สามารถที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้แล้วก็สร้างสรรค์ไม่ให้เกิดปัญหาในสังคมนะครับไม่ให้เอาไม่ให้ผู้มีอำนาจมีอิทธิพลเนี่ยเอาเปรียบซึ่งมันจะเกิดความขัดแย้งความรุนแรงในสังคมได้นะเมื่อทนายความเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ย แน่นอนสิ่งเหล่านี้มันก็จะคลี่คลายไปนะครับผู้ที่มีอำนาจที่จะช่วงชิงทรัพยากรหรือว่า เอาเปรียบสังคมเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะกระทำนะครับทำให้สังคมเนี่ยเกิดความขัดแย้งน้อยลงเกิดความสงบสุขและพัฒนาไปในทางที่ดีอันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆเลยนะครับต้องต้องยอมรับว่าอาชีพทนายความที่ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือสังคมอย่างมากเลยครับอันนี้อันนี้เน้นนะครับผมครับ
ครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาทนายรุ่งนิรันดร์ดาบศรีพายที่ให้ความรู้ในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับเช่นเดียวครับยินดีครับยินดีครับ